ครับลูก โอ้ โอ้ ซ้อมนะคะ ซ้อม ซ้อม นี่คือการซ้อมนะ
ไปไหน
เตรียม เตรียมให้หมูดาว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห
มาเลยมา
โอ้โห
เอายังมา ถือมา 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 ถือมาหาท่านประธานมาพี่ ท่านประธานจะเอามา มาเลยมาครับนะ เออ เดี๋ยวมา เออ มาครับ
จุดมุ่งหมายมาหาท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ไปอีก มา สวัสดีด้วย ท่านประธานรับของ สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ หลงออก โอ้
โอ้ พี่หลง
เออ
โอ้ พี่หลงก็จะมาไหว้ท่านประธาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคนอ้วน ครับ สวย ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวย ครับ ลง
โอ้ พี่หลงเอ้ย ย่านกันได้ลือนี่หลี
มา มา ยับ ขยับเข้าไป
ไม่ต้องเลย พี่หลงไม่ต้องเลย
ครับ สวย ครับ ยาวลง ยาวลง สวย สวัสดีครับ ผมลงออก โอ้ย ลงสู้เลยกับอะไร
หน่วยก่อกวนเข้ามาครับ
นะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์คือเรามีตะกร้านะครับ เพื่อจะซ้อมเผื่องานเนาะ ให้น้องดาวนะครับ จับมอบของให้กับท่านประธานหรือว่าประมาณนั้นนะ เวลาเปิดงาน
สมมุติ
เราเตรียมไว้ ซ้อมไว้
มันเป็นเรื่องสมมุติ
สมมุติเตรียมไว้นะครับ เอา ครับ สวย ครับ ก่อนเร็ว สวย ออกลงออก ครับ สวย ครับ เร็ว สวย ครับ ขอเสียงด้วยมือสายัณห์ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว สายัณห์ เฮ้ย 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 เสียงด้วย
โอ้ เสียงดังฟังชัดมาก
มา ออกลงออก มา เอาเต้น เอาเว้ย ออกแล้ว โชว์ด้วย เฮ้า เออ
จึง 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 เฮ้ย จึง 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 เฮ้ย จึง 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 เฮ้ย จึง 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลง
เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ ฮึบ ฮึบ เฮ้า ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย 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 เตรียมความพร้อมเฮ้ย
ซ้อม ซ้อมไว้
จึง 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 เฮ้ย จึง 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 เฮ้ย จึง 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 ดีๆ จึง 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 ฮะ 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 ฮะ
ซ้อมไว้ไหม ลีลาเนี่ยจะหน่อยก่อนสิไปหาท่านประธาน
โอ้ ลีลา ลีลาเยอะ ลีลาเยอะ จึง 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 อ่ะ จึง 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 ทำไมช้างเชือกนี้ลีลาเยอะจังเลย
หาท่านประธานไง กวนๆ ไง เฮ้ย
กวนๆ กวนๆ
เอา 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 โชว์ โชว์ โชว์
อ่ะ อยู่กับที่ อยู่กับที่
เอา นิ่ง
อยู่กับที่ครับ เอ้ย
อยู่กับที่ เอา สับขา เอา ฮึบ ฮึบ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  ทุกคนไปนี่ก็ไปหมอพันหาประธาน
โอ้ท่านประธานอยู่ข้างหน้าครับ
สมมติ
ท่านประธานอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหาท่านประธานครับ
ข้ามไป
อ้าวคานมาหาท่านประธานครับลูก ยกงวงขึ้นด้วยยกงวงขึ้นด้วยเออ
บนมา
อ้าวคานมาหาท่านประธานครับลูก โอ้ โอ้ซ้อมนะคะซ้อมนี่คือการซ้อมนะ
ไกลไปไหน
เตรียมให้หมูดาวโอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห
มาเลยมา
โอ้โห
มายังมาถือมา ถือมาถือมา ถือมาถือมาหาท่านประธานมาพี่ท่านประธานจะเอามามาเลยมาครับนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับ
จุดมุ่งหมายมาหาท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ไปอีกมา สวัสดีด้วย ท่านประธานรับของสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ หลงหรอก โอ้
โอ้พี่หลง
เออ
โอ้พี่หลงก็จะมาไหว้ท่านประธาน โอ้พี่หลงก็จะมาไหว้ท่านประธาน
นั่งลง นั่งลงครับ กราบด้วยกราบท่านประธานด้วยกราบลงกราบโอ้ย
โอ้พี่หลงก็อยากมาหาท่านประธานไง
ครับจริงจริงอย่าไปอีกรอบอย่าไปซ้อมใหม่แล้ว
พี่หลงโอ้ยเนาะ
ต้องเข้าเรียนฝึกหนักหน่อยนิดนึง
ทำไมนะ
ต้องเข้าเรียนฝึกหนักนิดหนึ่งว่า
เพราะว่าจะออกงานแล้วหลายงานพอสมควรไป เก่งๆลูกเก่งๆ โอ้เก่งจังเลยลูกชายใครว่าไป ต้องยอเขานิดนึงนะคะถ้าไม่ยอก็อย่างที่รู้นิสัยน้องดาวเนาะถ้าไม่ยอไม่ทำนะ น้ำไม่ไหล โอ้ย ผู้ติดตามไปเนาะ โอ้มีการไปเอารางวัลด้วย มาเอาใหม่เอาใหม่
โอ้มันไม่ได้หรอกโอ้เดี๋ยวรางวัลนี่ก็ได้ เอาเฮ้เอาเริ่มต้น
โจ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 
เอา รางวัลครับ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีท่านประธานครับ ครับ เร็วสวัสดีครับสวยๆโอ้ยแคบลงจับก็ตั้มกันนี่ครับครับครับ สวัสดีครับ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 
โอ้ยเบิ่งผู้ลังคนไหมค่ะ นางแนมน้องไหม
ลำ
เก่งเก่งเก่งครับเก่งเก่ง
เก่ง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 โอ้ดีใจพี่หูป๊อปป๊อปป๊อป
อารมณ์ดี หูสะพือนี่คืออารมณ์ดีนะ
เอาสับขา
จึงจึงจึงตึงตึงจึงจึงจึงตึงตึงจึงเฮ้ยจึงจึงตึงตึงจึง
เข้าหาประธาน
จึงจึงตึงตึงจึง
ทวน
จึงจึงตึงตึงจึง
ฮึบเราใส่หัวน้ำได้ไหมฮึบฮึบ
ตึงจึงตึงจึงตึงจึง ตึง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 จึง
ฮึบ
ตึงจึงตึงจึงตึงจึงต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 ึงจึงตึงจึงตึงจึงตึงจึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เอา
โอ้โห
ซาซาซาเอา ไปพี่ฮึบฮึบฮึบลงออกฮึบอย่าน้ำลายไหลได้กล้วยได้ตาฮึบ ฮึบเอา
ใหญ่แล้วน้ำลายใหญ่แล้ว
เอานี่มา ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ซ้อมครับซ้อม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 
ซ้อมซ้อมซ้อม
มาสมมุติว่าใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเอา
ใกล้ถึงท่านประธานแล้วมา
ฮึบฮึบ คนท่านประธานนะคอยเฮาอย่าเฝ้าเฮาถอย
ท่านประธานบอกว่ารอนานจังเลย
ฮึบ
ช้างเชือกนี้ทำไมลีลาเยอะจัง
ฮึบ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 เอา ถอยฮึบเอานิ่งเอา เอาเอา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 จึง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 เอา ถึงท่านประธานให้รางวัลก่อน ไปก่อนปีหนึ่ง
โอ้โหมีการให้รางวัลด้วย
เอา โอ้ประธานหลง เออจำ เดี๋ยว ไม่ได้เอาของให้หลงเว้ย
หนูต้องทำดีๆนะลูกเดี๋ยวจะได้มีงานเข้าเยอะๆ ออกงานคืองานคืองานนะลูกเล่นคือเล่น เวลาพ่อกับแม่ปล่อยให้เล่นก็มี เวลางานหนูต้องทำให้เต็มที่ เขาจะได้ มีงานให้หนูงานเข้าหนูเยอะๆหนูจะได้เป็นซุปตาเหมือนพ่อทองคำไง
เอา
เร็วๆเหมือนพ่อหนุ่มเสกไงเร็วๆ
ผ่านเด้อมอบ ของ เจ็บ นอนลง
นั่งลงครับ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงครับนั่งลงครับ
เจ็บ ลง ลง
นั่งลง
นั่งนั่ง
เออ
เจ็บ
ไหนนั่งยังไง
เจ็บลงมาได้ไหมลงเดี๋ยวลง ไปนั่งอยู่ลงก็ได้ลงเจ็บ
คานมา
มาไปไหม
มาท่านประธานเร็ว
เอาประธานมามาท่านประธานมาเลยมา มาเฮ้ยทำมาเฮ้ย ทำมาเร็วเฮ้ย
ส้ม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 
เฮ้ย
ส้มส้ม
ทำมาเฮ้ย เร็ว ยิ้มหน่อยสิกล้วยสองวีว่าอยากฆ่าหรือเปล่าดิมาดิมาเฮ้ย เฮ้ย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  มาเร็ว เฮ้ยพี่มามาพี่มา พี่ เร็ว มาดิมา มา
ทำไมท่านประธานไม่เดินมารับเองล่ะครับ
เอา รับเองได้ สวัสดีครับด้วย เชิญ เสียงกวักน้ำกวักเสียง เอากลับด้วยเอากลับด้วยกลับลงกลับลง ครับ ดีดีดีเก่ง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 ลูกเก่ง
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวเขาขอไปโพสท่ารอๆด้วยมาเวลาท่านประธานอยาก คนมาเที่ยวเขาอยากถ่ายรูปด้วยมา อย่าลืมนะช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนด้วยมาได้ไหม action นะลูกเด้อตลอดเด้อ เอานั่งลง เอานั่งลง action แอป action สูง action ยิ้ม สูงสูงไงนี่ขานี่ย่อย่อ นี่ action ถือตะกร้าด้วย action บนสูงยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเฮ้านิ่งสวย นิ่ง สวยนิ่งเฮ้า เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งขวามือขาขวานี่ขาขวานี่ยกขาขวาขึ้นด้วย ยกขาขวา ยกขึ้น ยกขาขึ้น เร็ว ยกขาขึ้น action บน ยกขึ้น เอานิ่ง ขาซ้าย ขาซ้ายขาขวา ขาซ้ายขาขวา ขาซ้าย เอานิ่งมาดินิ่ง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  เอาไม่ต้องเต้นนะเอาบน ยก นิ่ง เอานิ่งบนสูง
ยกสูงๆงวงน่ะ
มองยกสูงบน
ยิ้มหวานๆด้วย
มันหวานด้วยเอา
ภาพจะได้ออกมาหล่อๆยิ้มหวานๆ
บนยกขึ้น นิ่ง
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆ
เอา สวย มาดิมา ดีดีดีอ่ะมาดิมาดี อ่ะดีมา อ่ะเดินนะ เดิน เต้นดีเว้ยเฮ้ย เอาลองเต้นสลับขาเร็วๆหน่อยเอาเต้นเลยเอาเต้นเอาเต้นสลับขาเร็วๆเฮ้ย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 ดีมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมา เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเร็วๆเอาสลับขาฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  เต้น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 มาได้ไหมเต้นเต้นเต้นมาได้ไหมเต้นเต้นเต้นเฮ้ยฮึบฮึบฮึบเฮ้ยมาฮึบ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  เอ้ยอ่ะอ่ะ เห็นไหมเก่งเก่ง
อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเยอะๆนะคะ
ครับผ มมา
และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวย สวัสดีครับ สวยสวัสดีครับเสียง